เหมือนเป็นที่ป่าเป็นที่สาธารณะเนี้ยเวลาเขา
แล้วเคยเห็นไหม
เคย เวลาเขา
บางกิโล
มันเบอร์รี่อ่ะโน้มจิตเพื่อให้กิ่งอื่นมันขึ้น พอขึ้นมันตั้งปุ๊บเราก็เด็ดไปเรื่อยๆพุ่ม
เนี่ยนะครับแล้วก็มี สมาชิก เข้าประชุม อยู่6ท่านอาจจะมีความผิดพลาดนะครับเล็กน้อยในเรื่องการประสานงานแล้วก็การติดงานกันด้วยนะครับ
7 คน7 คน มี ไอ้เลื่อนมาหนึ่งคนคนสุดท้าย
ใช่7คนนะครับมีมา7คนเกือบครบเหมือนกันนะครับ ส่วนครั้งนี้นะครับที่เชิญทุกท่านมาเนี่ยมีเรื่อง ขอคำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการประชุม สภากัญชาแห่งประเทศไทยที่สกลนครนะครับแล้วก็ เรื่องของ สภากัญชาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดปราจีนบุรีของเราเนี่ยนะครับว่า9 10ท่านเขาให้เราตั้ง9ท่านนะครับแต่ผมจะตั้ง10เป็นเสียชื่อ อ๋อมี2ท่านเฉยๆนะครับ ขออนุญาตนะครับมีผมนะครับเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เราเหลือ ประจันตคามไม่ใช่เราเหลือนาดี
เขาขยับแล้ว เพราะมันเป็นก็จะเป็น green โล่งแล้ว
วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งนะครับซึ่งเรา สภากัญชาแห่งประเทศไทยเนี่ยกำเนิดขึ้นที่สกลนคร เราก็มีกระจายไปตามจังหวัดต่างๆซึ่งปราจีนบุรีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับให้มีการจัดตั้งตรงนี้ขึ้นเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งคณะกรรมการการหาสมาชิกนะครับแล้วก็การผลักดันกฎหมายเพื่อให้เกิด การปลูกกัญชาเสรีซึ่งต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายนะครับแล้วก็เรื่องของการ แนวทางต่างๆที่เราจะดำเนินการกัน ในโอกาสต่อๆไปครับซึ่งมีทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ตะเตี้ยนอนเฝ้าอยู่นั่น